รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวตัวนี้เป็นเดรสยาวผ้ายืดวูลเวฟนะคะเนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดนะคะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็เนื้อผ้าไม่ย้วยด้วยเนื้อผ้าของเขาจะมีความหนาหนานุ่มใส่สบายตัวนี้ไม่หนาเยอะนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในนะคะตัวนี้นะชุดเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดค่ะพี่ผ้าดีมากๆใส่ยาวๆคุ้มๆค่ะงานของเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็ซิปตรงนี้นะพี่จะรูดได้จริงนะคะแล้วก็มีหมุกตุ้งติ้งแบบนี้ค่ะแขนนะพี่ใส่สบายเลยค่ะพี่ไม่ต้องกลัวนะงานเป็นของสาวอวบค่ะแล้วก็มีกระเป๋าล้วงตัวเนี้ยทั้งสองข้างนะพี่ใช้งานได้กระเป๋าลึกนะคะมีทั้งสองข้างส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีมากๆเลยตัวนี้เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะคะพี่ สี่สิบแปดนิ้วความยาวชุดสี่สิบเก้านิ้วนะเป็นชุดเดทนะคะพี่เป็น free size ค่ะมีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะใส่สวยจริงๆแล้วจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะตัวนี้ค่ะเป็น feel ใส่สบายๆนะรุ่นนี้นะคะพี่ขอจัดโปรให้เลยสองสองเก้าเท่านั้นกับงานชุดเดทตัวนี้นะคะพี่เอาไปแค่สองสองเก้านะเป็นชุดเดทผ้ายืดวูลเวฟนะผ้าไม่มีซับในนะคะพี่เนื้อผ้าตัวนี้นะ ทิ้งตัวค่ะพี่และที่สำคัญเลยผ้าไม่ต้องรีดค่ะอกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วนะพี่ความยาวชุดสี่สิบเก้านิ้วนะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ให้ด้วยค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะขอเรียกว่าสีดำนะคะพี่พื้นเขาเป็นสีดำและลายเขาเป็นแบบนี้นะสองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีแดงตัวนี้พื้นเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะลายเขาเป็นแบบนี้นะคะพี่สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะขอเรียกว่าสีกรมนะพื้นเขาเป็นสีกรมเข้มๆนะคะพี่และลายเขาเป็นแบบนี้นะและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะตรงนี้พื้นเขาเป็นสีกะปินะและลายเขาเป็นแบบนี้นะคะพี่จัดให้พี่เลยสองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวนะเป็นผ้าเทปตัวเดิมเลยเป็นผ้ายืดบุญเวฟนะเนื้อผ้าของเขานะนุ่มๆค่ะพี่หนานุ่มใส่สบายไม่หนาเยอะผ้าไม่มีซับในชุดเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดเลยใส่ยาวๆคุ้มๆเลยค่ะอกหน้าผ้าสี่สิบคุ้มๆเลยค่ะอกหน้าผ้าสี่สิบแปดนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะพี่พื้นเขาเป็นสีกะปินะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ตัวนี้พื้นเขาเป็นสีกรมนะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้นะพื้นเขาเป็นสีแดงเลือดหมูนะและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่พื้นเขาเป็นสีดำนะคะพี่ เอ่อสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่จัดให้เลยสองสองเก้าเท่านั้นค่ะ